ไปต่อกันที่เรื่องของบาเยิร์นมิวนิกนะคะ อันนี้ก็ติดใจ
ครับ
ตอนแรกเรานึกว่าเขาจะไปกันต่อไม่ได้นะเอริคดายเออร์กับ
นั่นน่ะสิฮะ
บาเยิร์นมิวนิกแต่ทำไมกระแสข่าวนี้มาว่าอาจจะมีการเซ็นสัญญา
เออ
กันแบบถาวร
เล่าให้ฟังก่อนก็คือช่วงแรกเนี่ยดายเออร์เขาเรียกว่าโดนบูลลี่อย่างหนักเลยนะครับ เพราะว่า
อืม
อังกฤษกับเยอรมนีกันจริงๆเนี่ยก็ขิงๆกันอยู่ว่าใครเก่งกว่ากัน เวลาบุนเดสไปเล่นพรีเมียร์ลีกก็จะบอกโอ้พรีเมียร์ลีกใช้แต่แรงไม่ใช้ มันสมองเลยทีเนี้ยดายเออร์มาครับเขาโดนเป็นตาบาปไปแล้ว
อืม
เพราะว่า คนที่เซ็นคือทูเคิลและทูเคิลก็สถานการณ์ไม่ดีแถมตัวเขาเองตอนเล่นให้กับสเปอร์เองเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ไม่ได้ลงสนามเลยครับ คนก็เลยแบบยี้ตั้งแต่ตอนเซ็นอะ
อืม ใช่ แล้วทุกคนก็ตั้งแง่กับทูเคิลด้วยไงนึกออกป่ะว่าโอ้เด็กคนโปรดนี่เอามาแล้วจะใช้ได้จริงเหรออะไรอย่างนี้
เออ ใช่ จนจริงๆ มันมีกระแสหลังจากทูเคิลโดนไล่ออกด้วยว่าที่มันหลุดออกมานะ ว่าดายเออร์ บอกตัวเองบอกเพื่อนว่าเอ้ยถ้ามองว่าผมไม่เก่ง ability ไม่ถึงอ่ะแบบความสามารถไม่ถึงอ่ะ
อืม
ผมยกเลิกสัญญาก็ได้นะ ผมกลับสเปอร์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
นี่น้อยใจน้อยใจ น้อยใจแต่นี่คือสื่ออย่าง The Athletic เลยนะคะหูความเชื่อถือนี่ไม่ต้องพูดถึงนะเขาก็เป็น
เออ ครับ
tier แบบต้นๆ
ครับ
นะก็รายงานว่าดายเออร์เนี่ยได้ลงเล่นตามเงื่อนไขที่บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยกำหนดไว้ละเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมองว่าจะเป็นการเซ็นสัญญาถาวร1ปีไปจนปี 2025 ไม่ต้องจ่ายค่าตัวนะคะเพราะเป็น
อืม นี่แหละ
free agent
นี่แหละ
ก็อาจจะพิจารณาเรื่องนี้ว่าเฮ้ยก็โอเค
ใช่
ก็เก็บไว้ใช้ได้นะคะเพราะว่าก็หมดสัญญากับสเปอร์เนี่ยซัมเมอร์นี้
ใช่ ผมเดานะ ผมว่าร่างกายเขาดี คือบาเยิร์นอ่ะชอบพวกนักเตะฟิต ตอนแรกคงแบบ เฮ้ย30 ไม่ได้ค่อยได้ลงสนาม work หรือเปล่า พอเล่น อู้ เหลือๆฟรีนี่ผมเดานะ
ได้นี่ แล้วฟรีด้วยโอ้
เพราะเสือใต้เป็นพวกทีมบ้าพลัง energy เยอะ แบบดูเฮ้ยร่างกายมันยังฟิตอยู่เว้ย
ค่ะ
ไม่ต้องเสียตังค์เลย
ใช่หู แล้วระดับ
อ่า
ผมว่าดายเออร์อะมาอยู่บาเยิร์นอะนึกออกปะโอ้โห
อ่า อ่า แต่ยกเว้นทางบอลนะ
อ๋อโอเค
ทางบ้านดีแต่ทางบอลนี่
อันนั้นอีก <laughs> ทางบ้านดีทางบอลอีกเรื่องหนึ่ง
สุดยอดเหมือนกัน
<laughs> เอาส่วนทางด้านของมาดู Florian Wirtz บ้างดีกว่า
<laughs> ครับ
นะคะอันนี้ก็คุณพ่อออกมายืนยันว่าข่าวที่ออกมาพ่อมาอีกแล้วค่ะฮันยัวคิมเวส
พ่อมาอีกแล้วเหรอ ครับ
นะคะก็ออกมายืนยันว่าลูกชายของเขาเนี่ยยังไม่คิดที่จะอำลาถิ่น
สุดยอดมาก
ของเลเวอร์คูเซ่นนะใช่แม้ว่าตอนนี้เนื้อหอมมากมีบรรดาทีมชั้นนำเนี่ยติดต่อมาเยอะอย่างมาดริดเอยซิตี้ลิเวอร์พูลก็สนใจคุณพ่อบอกนะคะตอนนี้ลูกชายยังมีสัญญากับเลเวอร์คูเซ่นจนถึงปี
ไปอารีนา ครับ อืม
2027 เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือเป็นระยะเวลาประมาณที่เขาจะอยู่กับสโมสรยังให้คำตอบเรื่องอนาคตของเขาไม่ได้แต่ควรที่จะรออีก2ปีถึงจะได้เห็นกันว่าเขาจะไปในทิศทางไหน
ครับ อืม
ก็คุณพ่อก็เหมือนพูดเพื่อรักษาเขาเรียกอะไรโดยมารยาทเนาะ
ครับ
จะมาบอกว่าลูกผมอยากไปหาความท้าทายใหม่แฟนบอลสาบสิจ๊ะ
อืม
แต่ตอนเนี้ยเวียดเนื้อหอมจริงมีแต่คนอยากได้
โหเก่งมาก ผมอยากจะรู้นะว่า ตอนที่เขาแบบ30อ่ะเขาจะยืนระยะได้เหมือนลูก้าโมดริชหรืออะไรพวกนี้หรือเปล่า
แบบเนาะ
ใช่เพราะว่านักเตะเยอรมันนะครับ มีหลายคนที่เป็นทรงนั้นอย่างยูเลียนบาร์ตมาริโอเกอร์เซ่สุดท้ายเสร็จก็ไม่เจ็บก่อนก็แบบ ร่างกายบอบช้ำอ่ะแต่เจ้านี่คือแบบ
อ๋อใช่ ทรงดีอ่ะ
ไม่ใช่ว่าเก่งอย่างเดียวต้องเก่งเก่ง เก่งหน
ทรงัดีอ่ะ
กๆ แล้วพอมาเจออลอนโซ่คือเก่งเก่ง
ยิ่งไปกันใหญ่เลยก็ถ้าเกิด
มันจะเก่งไปไหน
ไม่เอาไม่พูดดีกว่า
อะไร
พูดไปเดี๋ยวจะไปเจอ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วน้องจูดอันนี้เป็นน้องเวียด
เก็บ กลืนละกลืนละกลืนลงไปละเมื่อกี้อะไรที่จะพูดออกมานี่นะกลืนลงไปละ
น้อง
ลืมไปแล้วว่าจะพูดอะไร
ฟอเรียนเวียด สักพักนึงก็เป็น E V ไอ้ไม่ใช่
เรียกน้องเรียกน้อง บ้า ฉันไม่เคยเรียกน้องจูด้วยไม่มี
ไม่มีอ่ะไม่มีจูนเงี้ยไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
ไม่มี ไม่มีเนี่ยชอบมากล่าวหาอะไรเสียหายหายให้ฉันเนี่ยคุณ